คราวหลังไม่เอาแล้วนะอะไรที่มัน
นับตังค่ะเอามือลงค่ะ
เอามือลงลูกเดี๋ยวพ่อจะบอก มองหน้าน้องกันมองหน้ากัน อันไหนที่มัน ที่ว่ามันทำแล้วมันเจ็บอ่ะ อย่าไปทำนะ อันไหนที่ไม่เคยทำอ่ะอย่าไปทำ
โอเคไหมคะ
อืมจักรยานอ่ะ เดี๋ยวเอานิ้วเข้าไปอะนิ้วขาดนะโอเคไหมครับ โอเคไหมลูก มารักกันก่อนพี่น้องรักกันก่อน อืม
จะร้องอะไรนักหนาลูกพ่อยังไม่ได้ตีเลยพ่อแค่สอน
เตรียมขอโทษพี่ก่อน
พี่ตังครับพูดดิ
จุ๊บพี่ตังก่อน
พูดก่อนพี่ตังครับ
จุ๊บพี่ตังยัง จุ๊บพี่ตังยัง
มองพี่ตังสิ
จุ๊บดิ อืม เอากอดกันเหมือนพี่ตังกอดน้อง อืมโอเค
อืม น้องยังไม่เห็นร้องเลย